เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ คันนี้ก็ราคามอไซค์อีกเช่นเคยนะครับ มาชี้เป้าให้เลือกกันเป็นประจำทุกวันนะครับ เครื่องติดขับได้ปกตินะครับ เกียร์ออโต้ด้วย เล่มเอกสารครบนะครับ ภาษี หกห้า ครับปลายปี ราคาเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ราคามอไซค์ครับ เอาไว้ขี่กันแดดกันฝน รับส่งลูกหลานไปเรียนไปจ่ายตลาดครับ ขี่ทางไกลได้ครับ ก็ขายกันตามสภาพตามรูปนี้เลยนะครับ รถอายุเยอะแล้วนะครับ ก็มีกันบ้างครับ แต่แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็น ช่วงล่างดี เครื่องเกียร์ใช้ได้ปกตินะครับ รถใช้น้ำมันล้วนๆ สีสันเงางามครับ ภายในเป็นกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ ขายกันตามสภาพนี่เลยนะครับ พิกัดดูรถอยู่สายไหมนะครับ ซอยสายไหม ท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงกันได้ครับ ก่อนออกเดินทางก็นัดหมายกับผู้ขายนิดนึงนะครับ ได้ไม่เสียเที่ยวนะครับ พวงมาลัยแต่งด้วยนะครับ เกียร์ออโต้หน้าต่างไฟฟ้าสุดคุ้มเลยครับ สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น Nissan Sunny ปี เก้าห้า นะครับ ก็รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับ ถ้าสนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับกันได้ครับ เพราะทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ นี่นะครับ เครื่องหัวฉีดครับ ตะเข็บซ้ายขวาไม่มีรอยชน นี่ครับ ตะเข็บนะครับ ไม่มีรอยชนนะครับ ตัวเครื่องก็สมบูรณ์ครับ ภาษี หกห้า สิงหา หกห้า ครับ ภาษีไม่ขาด หลังคาเรียบๆ สีก็มีตำหนิริ้วรอยบ้างเล็กน้อยครับ สนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับกันได้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ